ปลาอย่างไงไม่อย่างไงตะเพียน ใส่หนู กับไอ้ จาระเม็ดพี่น้อง
เตรียมมาลาบบ่
ขนาด โอ้สอนแต่บักลินจีครับ ลินจีพี่น้องดกขนาดเป็นปีแรกวะนะ ป๊าบปีแรก ได้กินลิ้นจีเลยปีนะ ส่วนหมูครับ อยู่บนผืนเนาะบอยหลีมันกัด เพิ่นบ่มีไง บางมองส่วนหลายมันก็บ่มีเนาะผู้ใดปลูกก็ได้ โอ้แต่สอนพี่น้อง ว่าสุกมาไหมเฮานัดรถเนี่ยลิ้นจีสุกมาไหม อ้าวพวกคุณขอโตลงป่าซอยตาก่อน ตากับหมูเพิ่นครับ รอมาลุ้นชมกันนะว่าจะได้ปลาหลายปานไหน ค่อยว่ากันเนาะครับเนาะขอลงปลาครับ
เบิ่งเด้ผลงานนะเอา
คนกวนแล้วมัน
ปลาจระเด็ดใช่ไหม
ปาด
พี่เฮ้ย
ปาดอยู่นะพ่อกับตัวเป็นไง
ยัง
จระเม็ด
เราย่างมาเอา
ปาด
หอบแหไปเพิดเมื่อยุ่งจอดนี่ กัดขาดแล้วพี่ขาดฟองนึงละ
มีแต่ไซส์เดียวกันอ้อยต้อยปลาจระเม็ด
ไปหาเจ้าบ่ได้ยังวะเจ้ามาหาเคย ไปดึงเหี่ยบ่ได้ เจ้าเหยียบเหี่ย จมขี้ตมแล้ววงทรงนะ
อือหือ
นะมันจะค่อยอะไร ได้อยู่บนหนูนะเนี่ย อย่ากัด ออกบน แกนี่นะ ดึงแหไปพุ่นหลายคน
มีแต่ไซส์เดียวกัน
ไปยังไม่ได้อยู่กับเหยียบที่มุมนั่นแหละ
อ้วนครับพี่ เบิ่งครับพี่น้องพ่อน้องคุณ สะเทินน้ำสะเทินบกอีหลีวะ แน่นอนอีหลีวะ
ว่า
แน่นอนขนาดเพิ่นว่า เนี่ยเซียนปลาของแท้
ถ้าว่าสั้นต่อกระคักกันมา
สันตอกกระสุดกับเพิ่นนี่แหละ
สั้นตอกในฮอตแจ้งรถ
<laughs>
แบบต้องไปซันต่อนี่แกล้งซุมือมาจากไปยังมันวะ
เออ
แต่ว่าคันเอาตะตอกไปนั่นฮอดตี 3ตี 4นี่แหละ คันเอาปืนไปนี่ฮอดแจ้ง
พูดแล้วลีลาการสร้างแห่เพิ่นนะ แน่นอนนี่เลยวะ
โอ้ธรรมดา
เออแต่เป็นเด็กน้อยเนี่ยมักเล่นน้ำนะแม่อะไรบ่ขึ้นนะรุ่นนี้นะเบิ่งทานะ
แต่ไล่ตี
บ่ได้ไล่จากเทีย เพราะเพิ่นบ่เห็น
ไล่ตีก็บ่ขึ้นมาติ
บ่ได้เทียดอกเพิ่นบ่เห็น
เออ
มองใดเพิ่นสิเห็นนี่บ่ไปเล่น
เออ แน่นอนขนาดฟังเอาพี่น้องเอ้ย ว่าลีลาพ่อน้องคุณครับ มันว่าเพิ่นเซียนป้าผมนั่งถ่ายอยู่นี่สร้างแห่8 กว่านาทีแล้วนะ
ได้ละ
ละเอียดละเอียดขนาดนี้ครับผ่านป่าแน่นอนนี่ดีวะ
บัดบ้านนี่ตำคือลือ
เออรอเบิ่งผลงาน
เนี่ยดูนั่นยังมาซื้อก็ได้แล้วนะ
ว่าอยู่บัด ว่าสิมาบ้านเหี่ยเหี่ยงวะ
เบิ่งครับ
แตกบ่ไปเดี๋ยวนะ
เออ ช็อตเด็ดพี่น้อง พ่อน้องคุณแฟนเพจ ไม่ได้วานดอกค่อยวานนะ หลุดซอกเลย
ผมบ่ใส่ศอกดีๆผมใส่คลิปนะ
เอี้ยวเอี้ยวออกรถบ่
บ่ใส่ทดสอบเลย
อ๋อ
ลำบัวนี่
เบิ่ง รุ่นให้ก็รุ่นเล็กครับพี่น้อง
บ่มีขวดนม
พ่อน้องคุณนะบ้านแห่นี่เป็นยังไง ปลารุ่นเล็กปะ
ว่าซั่น
เอาเอาเอา ฮึด โอ้
อ้าง
โอ้แห่บ่แตกคุณว่าตะคริวกินขามาซั่น
ไอ้ข่อยเอาไปเมื่อนั้นนะข่อยไปฝากไอ้ข่อยนะมักหลาย
บังนี้มาห้าเลยพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวบ่มีฝ่ามือเดียวที่เขาเอาไปให้เราตอนนั้นนะอันนี้มันตกใจแล้วดิบ่เนี่ย
พ่อน้องคุณ แฟนเพจกับพันคุณแฟนเพจ
กูรู้แล้วท่านว่า
บางนี้ห้าถ้าบโดดออกเนี่ยหก
ยกดิ
ไปหาจอม
กินที่ดินหรือบ่อันนี้นะพี่ กินผักบ่นะ
กินผักกินนั่นก็แล้วเอากิน แล้วหักต้นมันต้นหยังไหม
โอ้สอน
ปลาเนี่ยบ่
ก็สอนนี่บ่พี่
ไปวางตลาดนี่เลย พักพอดี
ไปบอกแม่เฮาไปวางขายตลาดอยู่
ไปวางพวกเดี๋ยวมื้อนี้นางเป็นหยัง มื้อวันอาทิตย์
เนื้อ
ตัวคักตัวแนววันอาทิตย์
ตลาดใหญ่พอดีติ
ไปวางขายได้
เหมาจ่ายไปเลยตัวละไปเลย ไม่ต้องชั่ง
สิขีด วันจันทร์บ่ครับ
บ่
โอ้มื้อนี้วันจันทร์
วันจันทร์ก็ไปอยู่ข้างย่างก็ได้ ไปขายเอาค่าหัวอาหารรถไป
โอ้ แต่ขาดตัวนะ เออ โอ้ย 10 20 10 กว่า
เอาปลดแหก่อน
จังเลยดิวะ
ย่างเซเลยครับ
มันหางแดงไปนะ ตัวนึงมัน
ได้ละ อย่าสูบ
เดี๋ยว เดี๋ยวจะปลดให้ครับ
ตรงไหนเจ้าเอ้ย โอ้ ต่ำแฮง
พูดไปหยัง มันใกล้สิฮอตแล้วแหม
เฮ้ย ประกาศหาขายปลานำเด้อ ขายปลาจระเม็ด
ตะเพียนใหญ่ ผลงานการแสดง อ๋อ มึงได้เฮีย ป๊อด
ฮอดบ่สาม
ตะเพียนนะ
สองบ่
สองได้ น่าสิได้
แต่นี่มันปล่อยได้ติดตายแล้ว ครบแล้ว
ต้มก็ได้ เผาเกลือก็ได้เฮีย คักนะ
ไปสิ
นี่แหละ บ้านเฮา หาอยู่หากินครับ
ลูกปลาหยังพ่อ
มันหาก็ได้กิน บ้านเฮา บ่อื่นดอก
ปลาตะเพียนเนี่ย
แนวอยู่แนวกินนะ มาเบิ่งบาดนะ ปูนะ อุ้มให้เบิ่งหน่อยนะเฮีย
ปักมือก่อน
บ่ปัก บ่ดิ้นแล้ว บ่ดิ้นแล้ว ปลานิล บ่แม่นปลานิลนี่นะ
มีคนเบิ่งนำบ่เด้อพี่
อ๋อ สกปรกคักครับ พ่อน้องคุณนะ เป็นคนสกปรก
ฮะ
จบงานนี้เฮามีเรื่องต้องสาสางกันได้บัดนะ บ่แม่นสางหยังเด้ครับ สางแหครับ <laughs> เบิ่งบาดนะ ปลาจาระเม็ดพี่น้อง ใหญ่กว่าเขียง
โอ้ย
คุณนะ
ลาบเนาะ ลาบพร้อม ผัดเผ็ดพร้อม เฮ็ดซุอย่างโลด
ไว้กลับบ้านก็ค่อยเด้ ค่อยกินเหล้าอ่ะ
มื้อนี้ก็มาสังสรรค์จับหมู่ หมู่มาจากกรุงเทพฯครับพี่น้อง
บ่ถิ่มกันเด็กแค่ลอยหนี
จะมาลงปลากินกันมื้อนะ ลงปลากินกันครับ
เบิ่งเนื้อก่อนว่าเป็นตาเฮ็ดเมนูอีหยัง เพิ่นว่า
ต้มอึ่งแซ่บๆครับพี่น้อง
ต้มอึ่งพร้อมนี้ ปุ่น ไปมึงต้มอึ่ง
มีต้มอึ่งพร้อมหมดเลยเนี่ย
เนี่ย
ว้าย มาสร้างว่าฝนบ่ตก เอ้า อันนี้ไอ้พันคุณแฟนเพจ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ได้อึ่งมาแต่ไหนไอ้พัน
ไปขุดเอาอยู่นี่ครับ
อึ่งแห้ง อึ่งแห้งบ่
อึ่งบ่แห้งครับ มีน้ำอยู่
ค่อยทำท่าเตะหม้อได้บ่เนี่ย ปลานิลใหญ่ แกม ต้มอึ่ง
ให้หนูบ่
เบิ่งครับ วิธีการ แล่เอาแต่เนื้อครับ หนังนี่ลวกแล้วก็เอาไปหั่น จั่งเอาไปซอยใส่ลาบอีกเทื่อนึงก็ได้ครับ
ต้มรสเนาะ
เออ ต้มสดก็แซ่บคือกันครับเพิ่นว่า
แซ่บคือกัน
เออ แซ่บครับพี่น้อง แซ่บต้องจัดนะ อยากแซ่บอะ เออ เนื้อปลาเนื้อหมูครับ ปลาจาระเม็ด
คักไป
เพิ่นว่าให้น้ำเดือดๆ จั่งเอาปลาลง มันจั่งสิบ่คาวว่าซั่นเพิ่นว่า
เอาลงแล้วเนาะ
ลงเลย
เดือดแล้วล่ะ
เออ เดือดแล้ว มันก็เพิ่มเบา ทีหลัง
อ๋อ
เพิ่มน้ำลงไป
สองโต 4 โลกว่า
มึงเนื้อที่ ปลาเนื้อหมูไหม
เสร็จแล้วอันนั้นมันนะเฮ้ย ขี้มันนะ
ฮะ มีอัน ว่าในคันในรถนะ
โอ้ ปลานิลปานปลาทับทิมบัดเนี่ย โอ้ เหลือง เป็นแซ่บครับ เป็นแซ่บ อันนี้ก็เป็นต้มโครงปลาจาระเม็ด เฮ้ย คักขนาด
เดี๋ยวจะเบิด
จะเบิดจังได๋
จะเบิด เอากล้องไปเลย
โอ้ มันเกิน
เกินปวด ธรรมดาอยู่
ไป
ย่างปลา
เรียบร้อย
อันนี้
ฮ้อนนะ
อูชีครับ
เมนูพร้อม
เน็ต เอามาอีกอันนึงไหม
ปลาครับ
โอ้ เดี๋ยว ฮ้อน
บอกจะคนดูหลาย อยู่บ่มีตอนนึงมาผัดครับ นี่
แต่มัน โอ้ ฟักก็มีเด้ มันด่าเป็นอยู่แล้ว มันเนื้อฟักก็มีนะ
เขาเอิ้นผัดหยังพี่
ผัดปลา ผัดปลา
บ่
ให้ถ้วยอีกนึงอ่ะ
มาเอาถ้วยมาสิอีกดู
เดี๋ยวล้างอยู่
อันนี้ทอดปลาครับ
เอา มา
ทอดปลา ต้มอึ่ง ต้มอึ่ง
นี่ครับ
เผาปลา แล้วก็ต้มหัวจาระเม็ด
อยู่ไหนล่ะแก้วนั่นน่ะ
ลาบครับ
เอามาเดี๋ยว
แก้ข้าวบ่ ลาบ กินผสมบ่
ค่อยบ่ จะผสมเอาเองหรอก
จวด
เนื้อกรอบ
ใส่ปากคำใหญ่ๆ ให้เราทายให้แหน่ คุณใส่ปากหน้า ใส่ปากเท่าพอคุณ คำใหญ่ๆ ม้วนให้เราแหน่
ต้มอึ่ง ต้มอึ่ง ต้มอึ่ง
เสียงมันแซ่บ
แซ่บแซ่บ
ใหญ่กว่าตาสวดเลยบ่ นะ
ตายื่น ตายื่น
ของแท้
ของแท้
บ่ ค่อยเอาอย่างเงี้ย
ยอดกอก ยอดอ่อนๆ เนาะ ยอดกอกเนาะ
ครับ
อยู่ให้ไปเล่นน้ำอบตป่ะเนี่ย
ครับ
เฮ้ย
อยู่เด้อนะ
มาเอา ยอดกอก
กินกับผัก
ผัดเผ็ดกินกับยอดกอก
แซ่บ
แซ่บคือเขา เอาไอ้พันโนดู พันขุนแฟนเพจ
ประมาณ นี่เจ้าอ่ะ
เออเรากินกระเดาเรามักตัวเราเนาะเรามักกระเดาดิ
ขม
ขมอันไหนขม
เออเรามักแมนคนผู้นี้อีหลีเด้
ลูกค้าเป็น
คำนี้คำนี้
เปียกมันรับปลาแซ่บ มันดีวะ ได้ปะ
แค่ไข่ฝาใส่อีกเว้ย
ไอ้เป้งใครว่า
มาแม่มาแม่
เกิดว่าทันวะ
เบิดแล้วบ่
เลาะเบิดแล้วยังแห้งนึงอยู่สูงๆเพิ่นเท่านี้แหละว่าไอ้นี่นะ
ไม่มันก่อน
ใต้เปี้ยง
เอาเป็นผู้ใดเอาหมดมาเนี่ย
จังหวะ
บ่ได้ดินะ
กินข้าวกันเด้อครับ ทุกคนเอามันคือไปกด
ก้อยปลาเซ ลาบปลาเนาะเหมือนก้อยดิเดี๋ยวนี้
เอาไหมพ่อเอาไหม
โอ้ถึงหมดพุ่นนะ
คือไปดึงเลยมันกิน
ก้อยปลาไหม
ไปป่าไหม
เอ้า ท่านก็ยังกินตอนนั้นน่ะข่อยบ่กินจักเที่ยก็ได้ป่าจระเม็ดน่ะที่ว่าเห็นบ่แล้วเขา
มันตัวน้อย
ก้าง
ก้างหลายก้างหลาย
ก้างหลายไหม
โตซ้ำฝ่ามือนิดนึงเนาะ
ตัวเท่าเนี่ย
กระเพาะ
ก้างหลายมันบ่ให้กินเลยให้กันลาบไปตะเพียนกินกับวินัย
หยาดกระเพาะกันเรื่องเลย
มันก็พากันแย่งกันเนาะ
ปลาจระเม็ดบ่กินเลย
ตัวน้อยมันก้างเนาะนี่
นี่ครับกระเพาะ
ก็ได้ว่ามันก็ตัวใหญ่ป่านนี้ฮะท่าน
หมดแล้ว
มันเบลมันย้อนมันอยู่น้ำทำไมมันกิน
ต้องจังซี่ต้องจังซี่
กินเบิดปลานิลปลาตะเพียนปลาพวกนี้กิน
ลาบปลามาจุอุ
โจ้
ขมอำล้ำบาดเนาะ
ก็เห็นเบิด เอาเพราะจะค้ำนะครับ
เนื้อกรอบ
มันบ่คัดกันเลย
ก็ได้
หลายอย่างหลายมื้อเนี่ย
มาเนี่ยจวด
พอน้องคุณครับ
พอน้องคุณ โอ้โหเกือบเป็นนิ้วมือเกือบเป็นโป้มือคาดวะเหมือนกันนะ คำใหญ่หลาย
เอาเดี๋ยว
เอามันล้างพอแห้งน้ำเบิดบ่ได้ล้าง
เอาเดี๋ยว
หนาวจะ
เอาไว้พุ่นน่ะลุงยื้อได้อยู่
ต้มปลาก็บ่ ต้องเลยป่ะนะ
คุณมาแซ่บเด้อ
แซ่บสุยางแหละตอนเนี้ย
แซ่บครับแซ่บเบิดทุกอย่างแต่ว่าจะสิกินหยังนะพ่อ
ข้าวซอยแล้วขอเนาะ
เอาเซากันตัว
ข้าวเช้าน่ะ ข้าวเช้า
เรายื้อได้อยู่
4 โมงบ่
แซ่บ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  โอ้ยปลาเนี่ยคักนะพี่น้อง อุ๊ขี้ปลาจระเม็ด
ตับย้อนตับย้อน
มาพี่น้องมา โอ้แซ่บเนาะ
แซ่บเลยเนาะ มันไหมลาบปลาเนี่ย
มันกิน
ปลาเนี่ยมัน
แบนโอ้ย
ใส่ยอดสาร
โอ้จังสี่เดี๋ยวแซ่บพี่ลองเด้อ ลองแบบนี้เด้อ
เห็นบ่
ทางนี้บ่ถึง
บ่ถึงต้มปลาจิ
บอกกันลอง
โอ้มันหอดอยู่ดิน้อง
มั่งหัว
ขอท่าเป็นไง
ครับ อย่างแรกแซ่บมันนะ
แซ่บอีหลี
คุณเด้อครับพ่อกันไม่คลิปหน้าของผม ปวดแขนแล้วครับ
กดปลาไหล
พอไม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
อ่ะ ส่งท้ายเอาว่าส่งท้ายให้ลูกเนี่ยนะ
จะคำดิ
เอา
มี
กับผักพร้อม
จุดนี้จุดนี้ภาพครับ
ไพโรจน์ครับโมสนิท
สดตะกี้ปลารส สดตะกี้ปลาป่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สดตะกี้ปลาสวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้
แซ่บแซ่บ
สวัสดีครับ
คันผมได้อยากก็
คุณครับ อันนั้น
บอกได้เดี๋ยวเอาไปส่งเนี่ยตอนนี้บ้านเบิด
สวัสดีครับ คำท้ายส่งท้ายครับ
หลายอยู่
พอ
อันนั้นนี่อย่างก็
ฮะ
ไอ้เอิ้นมาอย่างก็
บ่เอิ้นละ
นี่ ครับ
นี่ครับอยู่น้ำกันซ้ำนี่แหละครับอันนี้พ่อครับ
เอา ผมก็หยิบ
ครับ มาทำกันเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
เบิ่งแต่ผักหนอก บ้านในล่างเลย
สดสดสดอีหลี
มีหอนหญ้ามือที่กี่หิน
เดี๋ยวคำคักๆให้เบิ้งครับพี่น้อง
โอ้บ่ได้เฮ็ดนั่นน่ะ
ล้าง
สดแห้ง
เราส่งท้ายคำสุดท้าย
ไว้แค่นี้นะครับ
เน็ตตาข่อยได้ออกมา
แก้วครับพี่น้องแก้วแก้ว
นี่ครับสงกรานต์บ้านเฮาบ่แรงเนาะครับอีสานบ้านเฮา พบกันใหม่คลิปหน้าครับ
ลองยัง
ตามอีกตามอีก
สวัสดีครับ
ได้การแล้วของ
กับมีกะทิ
เนี่ย กับผักนอก
ผักนอกกับอาม่าบอกเนี่ย
นี่
โอ้นี่
ผักนอก เป็นหอยเอานี่แล้ว
กินจะซีมผักนอกยังนะ
นี่สดสดเลยนะพี่
เมื่อไหร่เจ้าน่ะ
มีทั้งห้าคนนะ
กินค่อนข้างแบบโบราณไม่จะดังไว้เห็นนะ ไอ้ ขึ้นถึงเหรอ
อืม
ว่างแล้ว
กินได้น้อย
เนาะ
ฮอนไปพร้อมบ่
ลาปลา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 
มีส่งไทยบ่ส่งอย่างเทียได้เลยนะ
เนาะกำลังสิส่งแล้วนะ
เอาอีกแล้วนะ
ไพโรจน์ก็ว่านั่นให้พ่อเดี๋ยว
เนี่ย ถ่ายคลิปมากัดกันนี่มันนะ
อันนี้อูปลาครับ อูปลา
โจ้
มาครับ เอาวะเนี่ย
ว่าอยู่ลูกพี่บ่ได้กินผัด
เจ้า สิ
โอ้ส่วนเพิ่นพี่น้อง อาณาจักรเพิ่น อาณาจักรหมู่ผมเนี่ยครับ มากินกันทุกปีครับหมู่นี้ครับ เนี่ย ปีที่แล้วนี่ ยังบ่ทันได้ไงครับเนี่ย บ่ทันได้เป็นหมากครับ ปีนี้นะเป็นหมากฮอตลินจี้ครับที่ทายให้เบิ่งในคลิปนะ เอาครับ คุณขอลาครับ ก็ขอบคุณครับ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมทุกคนเนาะจนจบคลิปครับก็เป็นคลิปที่บรรยากาศ หาปลาเฮ็ดกินซุ่มกันครับ ก็ขอลงคลิปนะครับเนาะ ก็บ่มีอย่าง ช่วงเทศกาลก็เป็นความทรงจำที่หมู่มาจากกรุงเทพครับมากินมาอยู่นำกันเนาะก็เฮ็ดเก็บบรรยากาศเก็บภาพ ดีๆครับทรงจำเนาะเอาไว้ในช่อง พ่อคุณนี่แหละ โอเคครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเนาะ สวัสดีครับ